สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพร้อมกับการรีวิวสกุชี่แล้วก็พร้อมกับเพลงแล้วก็พร้อมกับนี่เลยคุณนำเสนอ เราจะแกะกันเลยค่ะเป็นสกุชี่นะคะเป็น Hello Kitty ที่มาใหม่นะคะ เป็นรุ่นใหม่นะคะ แล้วก็เริ่มจะแรแล้วด้วยนะ ตรงนี้นะ ความจริงป๊อกกี้แต่ป๊อกกี้หาย นี่นะซึ่งเจอป๊อกกี้แล้วอยู่ตามที่นอน เปิดเพลงต่อ แล้วก็เสียบไปเลยนะคะ คือเราคิดว่าจะขายสกุชี่นะ แบบจะมีของแท้และของไม่แท้ คืออยากจะให้เม้นข้างล่างนะว่ามันจะโอหรือเปล่าหรือไม่โอนะ อยากให้เม้นว่า จะดีไหม ก็เพราะว่าเคยซื้อมาแล้วแต่ไม่มีคนมาซื้อต่อนะ แต่ว่า คือเราไม่ลง YouTube ไง ตอนลงไม่ได้ลงไม่เป็นยังเด็กอยู่ ก็คิดจะขายตัวนี้นะ แต่เดี๋ยวจะพยายามไปหาซื้อมาให้นะ แต่ว่ามันแรแล้วด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะคะ แท็กก็จะต่างจากเพื่อนๆเลย เป็นรุ่นใหม่นะคะ แรแล้วนะ ไปหาซื้อไหนซื้อไม่ได้นะ แต่นี้เราซื้อที่ร้านนะ เป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ จะลงนิดนึงนะ จะลงนิดเดียว คิดว่าจะขายของนะ แต่ว่า ก็จะให้ลองเม้นข้างล่างก่อนนะคะว่าจะโอหรือไม่โอ แล้วก็บอกมาด้วยนะว่าจะให้ขายอะไร จะพยายามหามาให้นะ เอาไปนี่ก็ได้นะเพื่อนมีเราไปเชื่อ ไม่ใช่ของมือสองนะของมือหนึ่งแล้วก็แฮงเกอร์ก็มี บอกได้นะคะ